ศิษยานุศิษย์กราบถวายอาลัย พระมหาสรร พระอาจารย์เช้าประสบอุบัติเหตุมรณภาพ อุบัติเหตุเศร้า ศิษยานุศิษย์กราบถวายอาลัย พระมหาสรร พระอาจารย์เช้า ประสบอุบัติเหตุ รถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์เสียหลักลื่นชนเสาไฟฟ้าที่วังน้ำเขียวโคราชมรณภาพ วันที่ 29 มีนาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานเกิดอุบัติเหตุสลด รถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์เสียหลักลื่นชนเสาไฟฟ้าริมถนน ทำให้พระครูสุตตภาวนาพิธาน หรือพระมหาสรร อดีตรองเจ้าคณะอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรวราราม วรวิหาร และพระใบดีกาเชษฐ์ จารุธัมโม หรือพระอาจารย์เช้า อดีตรองเจ้าอาวาสวัดอุสภาราม หรือวัดบางบัว มรณภาพ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 16:45 น.ที่ผ่านมา บนถนนสาย 304 ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา โดยรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำทะเบียน กไก่จจาน 664 ฉะเชิงเทรา ประสบอุบัติเหตุ ลื่นหมุนชนเสาไฟฟ้า แล้วเสียหลักตกลงร่องกลางถนน ส่งผลให้พระครูสุตตภาวนาพิธาน และพระใบดีกาเชษฐ์มรณภาพในที่เกิดเหตุ ส่วนสาเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างการสอบสวน ขอบคุณภาพจากตำรวจทางหลวงวังน้ำเขียวและเพจเฟซบุ๊กงานคณะสงฆ์อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา กราบสาธุ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดค่ะ